เนี่ยเดี๋ยวมาต่อสายนะสายหน้ากับสาย PE นี่ กับทำดวงนะ ต่อพืชเลย
โอ้โอ้โอ้ ลืมเลย
ขวา
หยุดนานแล้วเลยลงใจ
นี่ สองเส้นประกอบ ปุ๊บ ขวาทีหนึ่ง ซ้ายทีหนึ่ง สองเส้นนี้ต้องให้ตึงนะ ตอนนั้นมันไม่สวย เนี่ยดึง เจ็บมือเลย ชัวร์ แน่นตกตั้งแต่ UL ยันจิก เงินเดียวทุกงาน เนี่ยพอเราตักเสร็จแล้วเก็บสาย ซ้ายทีหนึ่ง ปุ๊บดึง ตกขวา สลับ ดึง แล้วก็ เก็บเงื่อนนะ หาไม่ได้น้ำลาย จับแน่นๆดึง เนี่ยอยู่ประมาณนี้ เลนมา
เล่นอยู่
เนี่ยมันจะเรียบแบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้ว มาเช็คเงื่อน ปุ๊บ กิม มาดิ เนี่ยตัด ชกออก เล็กไป
ไว้นะในเปล่า
นี่เปล่านะ ตบกันได้ไหม มาต่อเนื่องมา